ฮือฮาข่าวนี้ของลิซ่า BLACKPINK ทำหุ้น วาย จี พุ่ง สื่อเกาหลียังคงเดินหน้าจับตาความเคลื่อนไหว การต่อสัญญาของสี่สาววง BLACKPINK กับ วาย จี ต้นสังกัด ที่ยังไม่ลงตัว ล่าสุดมีรายงานว่าราคาหุ้น วาย จี Entertainment ผันผวนไปกับข่าวที่เกี่ยวข้องกับลิซ่า BLACKPINK หลังประสบกับการลดลงอย่างรวดเร็ว จากข่าวลือเรื่องไม่ต่อสัญญา ล่าสุดหุ้นของ วาย จี ก็เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ราคาหุ้นของ วาย จี ทะยานขึ้น สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงชั่วโมงการซื้อขาย ซึ่งคาดว่าจะเกี่ยวกับข่าวยอดวิวลิซ่าใน YouTube ในคลิป Performance เพลงเดี่ยวของเธออย่าง Money Exclusive Performance Video ซึ่งเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด มียอดดูบน YouTube เกิน เก้าร้อย ล้านครั้งในเพียงเวลา สอง ปี สื่อวิเคราะห์ว่าเหตุผลที่ข้อมูลจำนวนยอดวิวถูกเปิดเผย เป็นกลยุทธ์ พี อาร์ ของ วาย จี เพื่อให้ศิลปินได้รับความสนใจมากกว่าปกติ ประกอบกับต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ถึงแนวโน้มการต่อสัญญาของลิซ่าว่าอยู่ในทิศทางที่ดี หลังสัญญาของไอดอลสาวหมดลงแล้วตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม คนวงในจากวงการเคป๊อปได้ตีความว่า ดูเหมือนว่า วาย จี กำลังส่งสัญญาณความปกติ ไปยังตลาด ซึ่งสะท้อนถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนคลับของ BLACKPINK และลิซ่า ในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน ลิซ่าพร้อมด้วยสมาชิก BLACKPINK เจนนี่ จีซู และโรเซ่ เพิ่งเสร็จสิ้นโชว์สุดท้าย BLACKPINK World Tour Born Pink Finale in Seoul ณ โกเช็กสกายโดม กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้